จากกรณีคดีสะเทือนขวัญโหดนะครับผู้ชมครับพ่อเลี้ยงโหดที่ใช้ไม้เบสบอลทุบตีลูกบุญธรรมซึ่งเป็นลูกสาววัยเพียงแค่ สิบสองถึงสิบสาม ปีเท่านั้นเองจนเสียชีวิตนะครับตอนแรกเนี่ยพอน้องเสียชีวิตเนี่ยพ่อเลี้ยงคิดจะหั่นร่างของน้องด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไม่กล้าพอครับที่จะหั่นจึงไปซื้อถังน้ำแข็งถังใหญ่ผู้ชมนำร่างน้องใส่เข้าไปแล้วก็โบกปูนปิดทับนะครับวันนี้มีความคืบหน้าครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือไอ้แจ๊บนะครับไอ้แจ๊บนี่คือคนที่ก่อเหตุและเป็นพ่อเลี้ยงนะครับล่าสุดนี้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงพฤติกรรมนะครับแผนอันโหดเหี้ยมและก็อาจออกอุบายจนกระทั่งหลบหนีไปนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างในการติดตามตัวครับเนี่ยครับนางสาวนิรมนหรือว่ามิ้นพรหมคุณครับอายุสามสิบปีครับมีการเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.บางเขนแล้วครับว่านายยุทธนาหรือว่านายแจ๊บมาดีอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยเป็นสามีของเธอเนี่ยครับก่อเหตุฆาตกรรมเด็กหญิงอริสาหรือว่าน้องใหม่ธิราวัฒน์อายุสิบสองปีครับเป็นลูกบุญธรรมที่ไปรับอุปการะมาจากญาติห่างๆมาเลี้ยงดูนะครับปรากฏว่ามีการลงไม้ลงมือครับจนน้องเนี่ยเสียชีวิตและจับยัดถังพลาสติกโบกปูนทับครับจากนั้นเนี่ยทั้งคู่นะครับไปสารภาพบาปกับญาติของเด็ก แต่ปรากฏว่าหลังจากสารภาพเสร็จตัวของนายแจ๊บเองเนี่ยออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวขอไปหาเพื่อนสักหน่อยและได้หลบหนีไปครับ เหตุเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้ครับที่สน.บางเขนนะครับตำรวจเชิญตัวนางสาวนิรมนหรือว่ามิ้นเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยมีเพื่อนทั้งชายและหญิงนะครับผลัดเปลี่ยนกันเดินเข้าห้องสืบสวนกับนางสาวมิ้นนะครับนักข่าวเนี่ยพยายามเข้าไปสอบถามกลุ่มเพื่อนที่มากันครับแต่ปรากฏไม่มีใครยอมพูดด้วยเดินหนีแล้วก็ขับรถออกไปจากสน.นะครับ โดยในช่วงสายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการคุมตัวนะครับนางสาวมิ้นเนี่ยขึ้นรถออกไปจากสน.บางเขนเพื่อไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านพักครับผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามสอบถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่มิ้นเนี่ยไม่พูดเลยหรืออธิบายอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับมีรายงานว่าหลังเข้าพบตำรวจนะครับนางสาวมิ้นเนี่ยได้นำกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปในกล้องเนี่ยนะครับก็บอกว่าสามารถจับภาพตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วงก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยไว้ได้อย่างชัดเจนด้วยครับหลังจากนี้ครับ นายแจ๊บนะครับหลังจากที่นายแจ๊บเนี่ยได้ลงมือทำร้ายเด็กหญิงใหม่เสียชีวิตเนี่ยก็บังคับให้นางสาวมิ้นเนี่ยลบกล้องวงจรด้วยครับแต่นางสาวมิ้นไม่ยอมลบนำมาสู่ภาพหลักฐานสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งความคืบหน้าครับความเคลื่อนไหวนะครับที่บ้านที่ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับคือเป็นบ้านของเด็กอายุสิบสองนะครับแล้วก็เป็นป้าแล้วก็ลุงเขยนะครับตามรายงานข่าวระบุบอกว่าเนี่ยถูกฆาตกรรมยัดถังครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเก็บของนะครับในบ้านเกิดเหตุล่าสุดเนี่ยนะครับเข้ามาเก็บของกันเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกไม่รู้จักเด็กแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องครับขณะตำรวจเนี่ยก็เตรียมออกหมายจับตัวไอ้แจ๊บแล้วนะครับผู้ชมนี่ค่อนข้างที่จะมีน้ำโหแล้วผู้ชมครับรายงานข่าวระบุบอกว่าป้ากับเอ่อป้ากับลุงที่เข้ามาเก็บของเนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวเลยว่าไม่รู้จักกับเด็ก นะไม่รู้จักกับเด็กแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ก่อเหตุอยู่ที่ไหนไม่คุยไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดกรณีนี้เดี๋ยวต้องติดตามว่าจะสามารถนำตัวในแจ๊บเนี่ยมาดำเนินคดีได้หรือไม่ครับ